สวัสดีครับผมจะมาเล่นแข่งกันนะครับ นี่ครับ หายหายไปหาย หายไปอันหนึ่งอีกอันหนึ่งก็พังแล้ว เฮ้ยไม่ใช่หายไปสองวัน อีกอันหนึ่งพังแล้วครับ ผมจะเอาอันนี้กับอันนี้มาแข่งกันนะครับ ดูในดูในถ้วยเลยครับ ที่ตรงนี้ ทุกคนดูครับว่าใครว่าใครชนะ รอบที่สองนะครับ นี่ออกแบบไกลๆนี่ครับ ดูให้หน่อยนะครับ นี่ เอาใส่เลย นี่ โอ้เสมอกันอีกแล้ว ใครใส่ดูให้ด้วยครับ นี่ครับ นี่ครับ ดอกไม้กับ เรือครับ
กระเด็นไปนู่นแล้ว
เห็นเหมือนกันนะครับว่าใครจะชนะดอกไม้ ไปเรื่อยก็จะแพ้แล้วครับโอ้ย โอ้ยแพ้ในที่สุดเลย มียกที่สี่ มียกที่สี่ ยกที่สองใครจะแพ้ ไปเรื่อยอีกแล้วครับ มาดูยกที่สาม เสมอไหมครับ เสมอ นั้นได้เรื่อยได้ ได้หนึ่ง นั้นดอกไม้ได้สี่
ตัวจริง
ชนะ
พวกเราก็มาเล่นอยู่ที่นานะ
นี่ไง ตอนนี้ตัวตึงเลย
ใช่อันนี้ตัวตึงมาก เบาตัวตึงจริงๆนะอันนี้
ตัวตึงจะแพ้ไหมแพ้ ไม่แพ้
เออไม่แพ้จริงๆแต่สีสวยมากเลย
หนึ่งสองสาม ตัวตึงชนะอีกแล้ว
โอ้โห
รอบที่สามแล้วนี่ มาดูรอบที่สาม เอ้ยออกสนาม
ออกสนามแพ้เหรอ
ออกสนาม ออกสนามไม่นับ ตอนนี้ยัง สองศูนย์อยู่ เฮ้ยเกือบ เฮ้ยเมื่อกี้ไอ้อันนี้มาออกสนาม
ออกสนามนะครับโกงนะ
ไม่นับ ไม่นับ เอ้ย ตัวตึงได้สามแล้วครับ
จริง ด้วยตัวนี้ได้สามในมือ
สุด
ชุด
ดูให้หน่อยครับว่าใครชนะ เดี๋ยวผมเอา เอาตัวที่ชนะกับแพ้มาสู้กันครับ เอาตัวชนะกับแพ้มา อันนี้ตัวชนะกับตัวชนะนะครับ
อันนี้คือ
เย้
สีม่วงชนะนะ
ถ้าแพ้ได้อยู่ทางนี้ชนะได้อยู่ทางนี้